รู้จักตอนแรกก็คือตี๋น้อยมาเช่า community mall เนี่ยแหละครับ เราก็สงสัยว่า ร้านบ้าอะไรเปิดเที่ยงคืนถึงตี 5เนอะ <laughs> แล้วคนก็มากินกันเนอะเราก็สงสัยว่าเป็นยังไงนะครับแล้วเราก็เห็นเขาแล้วก็ได้สนใจเขา แล้วก็สนใจความเป็นตี๋น้อยที่ว่าเขามีโมเดลอะไรประหลาดประหลาดดีเนอะก็เลยคุยกันนะครับจนสุดท้ายเราก็ได้เป็นผู้เสนอตัวนะครับที่เข้าไปลงทุนถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นกำไรตี๋น้อย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะกำไร 149 ล้านในปีนั้น
149
ตอนนี้ปีล่าสุดน่าจะแตะประมาณปีที่แล้วน่าจะแตะ 1,200 ล้านไปแล้ว
วันนั้นเรามองเห็นอะไรในตัวเขาครับ
เราเห็นเขาอยู่ที่ community mall เรานะครับแล้วเห็นการเจริญเติบโตนะครับ
ครับ
แต่ความสนใจมากที่สุดเราน่าจะสนใจในตัวของคุณเฟิร์นคุณเฟิร์นเป็นคนที่เก่งมากนะครับต้องบอกก่อนคุณเฟิร์นเป็นคนที่เก่งมาก หนึ่งในนั้นคือคุณเฟิร์นมีความเข้าใจลูกค้าที่เราเรียก customer insight สูงมาก นะครับคุณเฟิร์นจะเข้าใจลูกค้าได้ดีมาก เอาลูกค้าเป็นที่ตั้ง ถ้าย้อนกลับไปฟังที่คุณเฟิร์นเนี่ยนะครับเปิดสาขาแรกๆเนี่ยคุณเฟิร์นจะนั่งอยู่ที่สาขาทุกวัน แล้วก็ observe ลูกค้าเองทุกวัน นะครับดูว่าลูกค้าชอบอะไร ไม่ชอบอะไร เมนูอะไรขาดลูกค้ามาขออะไรลูกค้ามาเออะไรคุณเฟิร์นเขาอยู่ที่นั่นทุกวันนะครับแล้วเขาทำเองนะครับโดยสาขาแรกๆ
ครับ
แน่นอนเปิดสาขาแรก ๆเขาไม่ได้อู้ฟู่ขนาดนี้นะครับคุณเฟิร์นก็ลงไปทำเอง เพราะนั้นความที่คุณเฟิร์นลงไปทำเองเนี่ยตอบคำถามว่าไม่ต้องใช้เทคโนโลยีก็ได้ แต่คุณต้องหาทางในการเข้าใจลูกค้าให้ดีที่สุด
อืม